สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวไร่อ้อยนะคะ ดับฝันขายใบอ้อย ลดฝุ่นตันละ ห้าสิบเอ็ด บาท สหพันธ์ชาวไร่ไม่เชื่อทุกคนจะทำได้จริงนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับส- สหพันธ์นะคะ ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยออกแถลงการณ์ถึงกระทรวงอุตสาหกรรม ข้องใจนะคะ มาตรการใหม่ขายใบอ้อยยอดอ้อยสด ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เตรียมเข้าครม.ขอเงินช่วยเหลือเน้นย้ำทุกคนทุกไร่ทุกแปลง ใช่ว่าจะทำได้ ขาดคนรับซื้อเครื่องจักรเก็บม้วนใบก็ไม่มี โรงงานส่วนใหญ่ก็ไม่อยากได้ใบอ้อยเป็นเชื้อเพลิงนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ มารายงานการเคลื่อนไหวของชาวไร่อ้อยนะคะ หลังจากที่คณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทราย กำหนดนโยบายการช่วยเหลือชาวไร่อ้อย เก็บเกี่ยวอ้อยสดคุณภาพดีเพื่อลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ฤดูการผลิตปี หกเจ็ดทับหกแปด ค่ะ และก็ หกเก้าทับเจ็ดศูนย์ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยการกำหนด สอง มาตรการสำคัญนะคะ ซึ่งเชื่อกันว่าจะลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ที่เกิดจากการเผาอ้อยได้นะคะ โดยมาตรการทั้งสองมาตรการแบ่งเป็นการมาตรการสร้างแรงจูงใจแก่ชาวไร่อ้อยเกี่ยวกับอ้อยสดนะคะ ก็คือเก็บเกี่ยวอ้อยสด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยชาวไร่อ้อยจะได้รับเงินเพิ่มตันละ หกสิบเก้า บาท กับมาตรการเพิ่มรายได้จากใบอ้อยและก็ยอดอ้อยตัดส่งโรงงานนะคะ ซึ่งเป็นมาตรการใหม่ที่จะใช้ในฤดูกาลที่จะถึง โดยจะเพิ่มราคารับซื้อใบอ้อยและก็ยอดอ้อยอีกตันละ สามร้อย บาทนะคะ จากราคาปัจจุบันรับซื้ออยู่ที่ตันละ เก้าร้อย บาท ซึ่งจะสามารถสร้างรายได้เพิ่มให้กับชาวไร่อ้อยที่ตัด อ้อยสดนะคะ ก็คือตัดใบอ้อยแล้วก็ยอดอ้อยได้อีก ห้าสิบเอ็ด บาทต่อตัน รวม สอง มาตรการชาวไร่อ้อยจะได้รับเงิน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนั่นเองค่ะ ก็ปรากฏว่าหลังการแถลงการของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ พร้อมที่จะนำเสนอมาตรการช่วยเหลือชาวไร่อ้อยเก็บอ้อยสด เข้าสู่การพิจารณาครม.ท่ามกลางการคัดค้านจากชาวไร่อ้อยหลายกลุ่มนะคะ ที่อยากให้รัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือค่าเกี่ยวอ้อยสดเพียงมาตรการเดียวในอัตราสอง ตันละ สองร้อย บาทเท่านั้นค่ะ ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทย ก็ได้มีการออกแถลงการณ์การขายใบอ้อยสด ทำให้ราคาอ้อยเพิ่มขึ้นตันละ ห้าสิบเอ็ด บาทจริงหรือไม่ โดยแถลงการฉบับนี้นะคะ ได้ตั้งคำถาม เจ็ด ข้อกับผู้กำกับนโยบายดังกล่าวค่ะ ก็คือก็จะมี เจ็ด ข้อดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง การขายใบอ้อยให้ได้ราคาก็คือไร่ละ หนึ่งร้อย บาท จะขึ้นอยู่กับความหนาของใบและก็ระยะทางในการขนส่งใกล้ไกลไปยังโรงงานที่รับซื้อใบอ้อย ประกอบกับโรงงานน้ำตาลในประเทศเองนะคะ ก็ไม่ได้รับซื้อใบอ้อยทุกโรงงาน มีจำนวนโรงงานในน้ำตาลที่รับซื้อน้อยมาก นั่นก็หมายถึง ไร่อ้อยทุกไร่อ้อยนะคะ อ้อยทุกแปลงไม่สามารถขายใบอ้อยได้ทั้งหมด ถึงการขายนะคะก็จะเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นค่ะ สองค่ะ แปลงอ้อยที่ต้องการขายใบนะคะ จะต้องขายเฉพาะแปลงอ้อยที่ต้องการรื้อทิ้ง เพื่อปลูกใหม่แล้วก็แปลงที่ต้องอยู่ไม่ห่างจากโรงงานที่จะมีการรับซื้อใบอ้อยนะคะ เนื่องจากใบอ้อยมีน้ำหนักเบาไม่คุ้มค่ารถบรรทุกที่จะวิ่งไปขายในระยะที่ไกลค่ะ นอกจากนี้การขายใบอ้อยยังต้องรอคิวพ่อค้าคนรับซื้อใบอ้อยนะคะ ซึ่งจะต้องมาเก็บม้วนใบอีกเนื่องจากเครื่องจักรและก็อุปกรณ์ในการม้วนเก็บใบอ้อยนะคะ
ค่ะ
ในประเทศมีจำนวนน้อย เมื่อฝนตกลงมาใบอ้อยที่เตรียมไว้นะคะ ม้วนขายก็จะใช้งานไม่ได้นะคะ ส่งผลให้ชาวไร่อ้อยส่วนใหญ่ไม่อยากจะเสียเวลารอนั่นเองค่ะเพราะจะต้องเตรียมแปลงไว้ปลูกอ้อยชุดใหม่ด้วย ดังนั้นคาดว่าจะมีไร่อ้อยที่สามารถขายได้ไม่ถึงร้อยละ สิบถึงสิบห้า จากไร่อ้อยทั่วประเทศนะคะ สาม แปลงอ้อยใหม่ที่ตัดอ้อยแล้วก็ต้องเก็บรักษาอ้อยนะคะ ก็คือตออ้อยนั่นเองเกิดใหม่ก็จะไม่ขายใบ เพราะว่าต้องการใบอ้อยคลุมดิน รักษาความชื้นแล้วก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติต่อไปค่ะ ดีกว่าปล่อยให้วัชพืชขึ้นแล้วต้องฉีดยาพ่นฆ่าแมลงหรือว่าฆ่าวัชพืชนะคะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่าการขายใบอ้อยแค่ตันละ ห้าสิบเอ็ด บาทนั่นเอง สี่ นะคะ แปลงอ้อยหนึ่งไร่จะได้ใบอ้อยประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ตัน กรณีใบหนาจะได้ประมาณ สอง ตันแค่นั้นนะคะ ห้า นะคะ ดังนั้น หนึ่ง ไร่นะคะ จะได้ใบอ้อยประมาณ หนึ่งจุดห้า ตัน รัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือหรือว่าเงินเพิ่มตันละ สองร้อย บาท รวมเป็น สามร้อย บาทต่อตัน ใบอ้อยพ่อค้าคนกลางรับซื้อจ่าย รับซื้อจากชาวไร่อ้อยไร่ละ หนึ่งร้อย บาท เท่ากับ สามร้อย บวก สี่ร้อย นะคะ ดังนั้น หนึ่ง ไร่เฉลี่ยนะคะ อ้อย สิบ ตันจะเท่ากับแปลงที่ขายใบอ้อยได้ เงินเป็นค่าอ้อยตันละ สี่สิบ บาทค่ะ หก นะคะ เกิดปัญหาพ่อค้ารับซื้อใบอ้อยมีจำนวนน้อย เนื่องจากขาดแคลนเครื่องมืออุปกรณ์ในการเก็บม้วนใบด้วย เครื่องตัดใบอ้อย รถไถ รถบรรทุกต่างๆค่ะ จะต้องใช้เงินหลายล้านล้านบาทนะคะ ทำให้พ่อค้าที่จะออกมารับซื้อใบ ประกอบกับไร่อ้อยทุกแปลงใช่ว่าทุกไร่จะขายใบอ้อยได้ทั้งหมดนะคะ เพราะการขายใบจะต้องเป็นแปลงใหญ่ที่สามารถใช้รถตัดอ้อยขนาดใหญ่เข้าไปตัดอ้อยได้ ส่งผลให้ชาวไร่อ้อยรายเล็กแล้วก็รายกลางนะคะ ไม่สามารถขายใบได้นั่นเอง และก็เจ็ดนะคะ ใบอ้อย ยอดอ้อยส่วนน้อยนะคะ โรงงานรับซื้อไปจะต้องส่งเข้าเครื่องปั่นตีให้ย่อยเป็นขนาดเล็กลง เกิดฝุ่นฟุ้งกระจายไปทั่ว ซึ่งจะขัดแย้งกับมาตรการที่ต้องการลดฝุ่นนะคะ ก็คือลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ประกอบกับการใช้ใบอ้อยที่ปั่นตีให้เล็กลง เพื่อเป็นเชื้อเพลิงไม่สามารถใช้ใบอ้อยเพียงอย่างเดียวได้นะคะ แต่จะต้องนำไปผสมกับกากอ้อยนั่นเอง จึงจะเป็นเชื้อเพลิงได้ และนั่นก็คือสาเหตุที่สำคัญว่าทำไมโรงงานส่วนใหญ่จึงไม่รับซื้อใบอ้อยเป็นเชื้อเพลิงนั่นเองค่ะ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะ มีข้อน่าสังเกตได้ว่าเงินช่วยเหลือชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดแล้วก็ขายใบอ้อยจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อตันนี้นะคะ เกิดขึ้นท่ามกลางความตกต่ำของราคาน้ำตาลโลก ในตลาดโลกจึงคำนวณออกมาเป็นค่าอ้อยขั้นต้น เพียงได้เพียงตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ ขณะที่ต้นทุนชาวไร่อ้อยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท จากปีการผลิตที่ผ่านมา ราคาอ้อยอยู่ในเกณฑ์ดีถึงตันละ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทนั่นเองค่ะ